สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะมาอัปเดตผลงานใหม่ของหนุ่มจินยอง GOT เซเว่น นะคะ กับซีรีส์เรื่อง When My Love Bloom นะคะ ที่ได้เผยภาพของจินยอง GOT เซเว่น นะคะ ในบทบาทฮันแจฮยอนนะคะ ในวัยหนุ่มออกมาให้ได้เห็นกันบ้างแล้วนะคะ โดยซีรีส์เรื่อง When My Love Bloom นะคะ เป็นเรื่องราวของฮันแจฮยอนและยุนจีซูค่ะ ที่เริ่มต้นเรื่องราวความรักครั้งแรกในวิทยาลัย และได้กลับมาพบกันอีกครั้งในหลายปีนะคะ ต่อมาค่ะหลังจากที่พวกเขานะคะต่างเปลี่ยนแปลงไป โดยยูจีแทและลีโบยองนะคะจะมารับบทฮันแจฮยอนและยุนจีซูในวัย สี่สิบ ปีนะคะ โดยพักจินยองและจอนโซนีนะคะจะรับบทนำในวัยหนุ่มสาว โดยเรื่องราวของฮันแจฮยอนนะคะในฐานะนักศึกษาหนุ่ม ผู้ไร้เดียงสานะคะถึงแม้จะเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่น และหล่อเหลานะคะมีเสน่ห์ดึงดูด แต่เขากลับมีปัญหาความยากลำบากในการเข้าสังคมนะคะ เมื่อพบกับยุนจีซูนะคะ หญิงสาวที่มีความน่ารักสดใส มีชีวิตชีวานะคะ ความโรแมนติกจึงเกิดขึ้น เป็นความรักที่เบ่งบานค่ะ ชวนให้ทุกคนหวนคิดถึงความรักครั้งแรก โดย When My Love Bloom จะออกอากาศในเดือนเมษายนทางช่อง ที วี เอ็น นะคะ ได้ฟังเรื่องย่อกันไปนะคะ ก็น่าติดตามค่ะ น่าสนุกมากเลยนะคะ ก็ฝากคุณผู้ชมติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ผลงานใหม่ของหนุ่มจินยอง GOT เซเว่น ด้วยนะคะ และคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท เน็ต แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ